อัปเดตสภาพอากาศล่าสุดช่วงเย็นของวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนฝนถล่มคลื่นลมแรงเตรียมรับมือในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอันดามันใน สิบเก้า จังหวัดเสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเนื่องจากร่องมรสุมที่พาดผ่านและลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่จะมีกำลังแรงขึ้นและยังมีพายุที่เกิดขึ้นส่งผลทำให้ปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นในช่วงนี้พร้อมอัปเดตเส้นทางของพายุที่เกิดขึ้นบริเวณทางด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับพยากรณ์อากาศประจำช่วงเย็นนะคะของวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับแอดมินบายพยากรณ์อากาศวันนี้อีกเช่นเคยค่ะและในวันนี้ค่ะวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็ได้ออกประกาศแจ้งเตือนสำหรับฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยนะคะฝนตกหนักคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนค่ะในช่วงนะคะวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ค่ะประเทศไทยจะมีปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นนะคะและจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งโดยเฉพาะนะคะพื้นที่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะในจังหวัดเชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมอุทัยธานีกาญจนบุรีจันทบุรีจังหวัดตราดระนองและจังหวัดพังงาค่ะเนื่องจากนะคะในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ร่องมรสุมนะคะจะพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบนค่ะสปป.ลาวตอนบนนะคะและประเทศเวียดนามตอนบนส่งผลทำให้นะคะปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นตามแนวร่องมรสุมอีกทั้งลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยนั้นมีกำลังค่อนข้างแรงค่ะทำให้ปริมาณของฝนนั้นเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะคะโดยเฉพาะพื้นที่ สิบเก้า จังหวัดเมื่อสักครู่นะคะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษด้วยค่ะส่วนคลื่นลมนะคะในทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยตอนบนนะคะจะมีกำลังค่อนข้างแรงโดยคลื่นจะสูงได้ สองถึงสาม เมตรค่ะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้มากกว่า สาม เมตรเลยค่ะชาวเรือต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ค่ะและยังมีพายุดีเปรสชันนะคะที่เกิดขึ้นบริเวณทางด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะพายุลูกนี้นะคะมีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนในลำดับต่อไปค่ะและคาดว่าพายุลูกนี้นะคะจะมีการเคลื่อนผ่านตอนบนของประเทศฟิลิปปินส์และลงสู่ทะเลจีนใต้ในช่วงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ค่ะส่งผลทำให้ในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้นะคะลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมด้วยกำลังปานกลางค่อนข้างแรงนั้นจะมีกำลังที่แรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะดังนั้นนะคะคุณผู้ชมต้องเตรียมความพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ของฝนและลมแรงที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ สิบเก้า จนถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ให้ดีค่ะโดยเส้นทางของพายุดีเปรสชันลูกนี้นะคะคาดว่าจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ ในช่วงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะคะ หลังจากนั้นจะเคลื่อนผ่านนะคะทางตะวันออกของเกาะไหหลำและจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ชายฝั่งของประเทศจีนตอนใต้นะคะและประเทศเวียดนาม หลังจากนั้นนะคะคาดว่าจะอ่อนกำลังลงนะคะและเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคเหนือของประเทศไทยค่ะซึ่งอาจส่งผลทำให้ปริมาณของฝนนะคะตกหนักในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคกลางทางด้านตะวันออกโดยปริมาณของฝนในแต่ละภูมิภาคนะคะตั้งแต่เย็นวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ภาคเหนือก็จะมีฝนเกิดขึ้นได้ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักได้บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากและกำแพงเพชรอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละหกสิบของพื้นที่ในจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครชัยภูมิขอนแก่นและนครราชสีมาอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่แต่จะมีฝนตกหนักได้นะคะบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละหกสิบของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักได้ในบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราจันทบุรีและจังหวัดตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละสามสิบของพื้นที่และจะมีฝนเกิดขึ้นได้บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าเกิดขึ้นได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ในบริเวณจังหวัดระนองพังงาและภูเก็ตอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ส สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะเกิดขึ้นได้ถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ โดยจะมีฝนตกหนักได้ในบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ต่อไปแอดมินขออนุญาตพาคุณผู้ชมนะคะ มาอัปเดตตรวจเช็คของฝนตอนนี้กันค่ะ ปริมาณของฝนที่จะเกิดขึ้นนะคะ ฝนตกอยู่แล้วและจะเกิดขึ้นเป็นพื้นที่ต่อไปค่ะ ฝนนะคะเกิดขึ้นได้ทั้งในภาคเหนือตอนบนนะคะ ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบนค่ะ ภาคกลางแล้วก็ปริมณฑลนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ เป็นฝนกระจายกระจายนะคะ คุณผู้ชมไม่ได้ตกครอบคลุมนะคะ ทิศตอนล่างก็มีภาคอีสานตอนกลางก็มีนะคะ รวมไปถึงภาคตะวันออกอีกเล็กน้อยนะคะ แถวบริเวณนครนายกสระแก้วค่ะ ปริมาณของฝนที่เกิดขึ้นตอนนี้นะคะ ตรวจสอบใกล้ๆกันค่ะคุณผู้ชมในส่วนของภาคเหนือนะคะ แถวบริเวณนะคะอำเภอเมืองพะเยา อำเภอแม่ใจหมู่บ้านป่าแดดนะคะ บ้านปางแขวงนะคะ แม่ตะละอำเภอขุนยวมอำเภอเสมิงนะคะอำเภอแม่แจ่มแม่ลาน้อย แม่เสรียง บ้านบ่อสลีค่ะ ลงมาในส่วนของภาคเหนือตอนล่างนะคะ แถวบริเวณนะคะ พิษณุโลกอำเภอเมืองพิษณุโลกนะคะอำเภอเมืองจังหวัดตากนะคะ บ้านหนองจัง บ้านนาโบดอำเภอพรานกระต่าย บ้านลานตาบัวอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะคะอำเภอคลองลานค่ะ อุ้มผางพบพระนะคะ บ้านโค้งวิไล บึงนารามนะคะ บางมูลนาค ชุมแสง บ้านไร่อำเภอเมืองนครสวรรค์ อำเภอหนองบัว อำเภอไผ่สาลีนะคะ บ้านตะเคอค่ะ บ้านปางมะค่า ลานหมาใน ลานสัก หมอฉวางนะคะ อำเภอเมืองอุทัยธานี อำเภอเมืองชัยนาทนะคะ อำเภอโคกสำโรง อำเภออินบุรี อำเภอหันคา อำเภอบ้านไร่นะคะ อำเภอลานสัก บ้านทุ่งเสือโทนนะคะ เมืองเท้า ด่านช้าง วงเวียนสระแก้ว อันนี้จะลงมาในส่วนของภาคกลางตอนบนนะคะ คุณผู้ชม วงเวียนสระแก้ว ท่าช้าง อำเภอศรีประจัน อำเภอเมืองสุพรรณบุรี อำเภอเมืองอ่างทอง อำเภออู่ทอง อำเภอสองพี่น้องนะคะ อำเภอเมือง อำเภอกำแพงแสนค่ะ ห้วยกระเจ้า อำเภอเมืองกาญจนบุรี อำเภอไทรโยค บ้านห้วยน้ำขาวนะคะ อำเภอโพธาราม อำเภอเมืองราชบุรีนะคะ บ้านดอนใหญ่ บ้านดอนไผ่นะคะ บ้านหนามพุกดอ บ้านนาคอก แล้วก็อำเภอเมืองสมุทรสาครค่ะ บ้านคีรีวงศ์นะคะ บ้านหินสีเขาย้อย บ้านแหลม อำเภอเมืองเพชรบุรี อำเภอท่ายาง บ้านตโนดน้อย บ้านนายาง อำเภอชะอำค่ะ บ้านท่าไม้ลวกนะคะ บ้านซ่อง บ้านยางน้ำกัดใต้ บ้านหนองไผ่ค่ะ เป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยไปจนถึงปานกลางนะคะ และแถวบริเวณหัวหินปราณบุรีค่ะ ไล่ลงมาดูในส่วนของภาคใต้นะคะภาคใต้ก็เกิดขึ้นนะคะบริเวณห้วยยางนะคะทับสแกเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยปานกลางนะคะเกิดขึ้นอีกครั้งแถวบริเวณสุราษฎร์ธานีนะคะบ้านคลองกรูดบ้านควนยูงค่ะ เวียงสาค่ะอีกเล็กน้อยเช่นกันนะคะเลื่อนมาดูนะคะภาคใต้ใต้สุดนะคะในส่วนของยะลาปริมาณของฝนเกิดขึ้นอีกนะคะแถวบริเวณอำเภอเทพานะคะบ้านปรังบ้านคลองลำบ้านลำไพรใต้นะคะสะบ้าย้อยค่ะบ้านปักปรือนะคะบ้านโตสูดอำเภอเมืองยะลาค่ะยะหามูนูนะคะอำเภอรามันรือเสาะแล้วก็บ้านปล่องหอยค่ะเมื่อสักครู่นะคะดูมาในส่วนของภาคเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคใต้กันนะคะต้องมาดูในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนค่อนข้างกระจายตัวนะคะไม่ตกเป็นกลุ่มก้อนนะคะแถวบริเวณบ้านดอนกลอยค่ะบ้านแดงบ้านการนะคะบ้านหนองวัวซอบ้านหนองไผ่นะคะบ้านธาตุบ้านท่าแร่บ้านกุดดอกคำบ้านนาคำนะคะบ้านคำนางบุ๋มบ้านพิมานธานีค่ะบ้านโนนม่วงบ้านโนนกู่นะคะบ้านโคกสีบ้านห้วยทรายค่ะ บ้านหนองถุงนะคะยางตลาดบ้านยางน้อยบ้านดอนตูมบ้านโพนงามค่ะบ้านวังว่าบ้านวังจานบ้านนาโพบ้านโคกล่ามนะคะบ้านกุดเชือกบ้านหนองดู่บ้านเปื่อยน้อยนะคะบ้านบ้านขวาวไร่นะคะบ้าน กระหนวน บ้านดอนหันค่ะอำเภอพลนะคะบ้านโนนสวรรค์บ้านดอนตะแบกนะคะอำเภอคงค่ะแถวบริเวณอำเภอกุฉินารายณ์นะคะบ้านโนนชาติบ้านหนองน้อยเป็นปริมาณของฝนอีกเล็กน้อยปานกลางค่ะคุณผู้ชมแถวบริเวณกาฬสินธุ์นะคะก็จะมีในส่วนของบ้านกุดคลองบ้านดงเย็นค่ะเล็กน้อยเช่นกันนะคะลงมาดูในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะในพื้นที่ของนครราชสีมานะคะในอำเภอโนนสูงบ้านบึงทับช้างนะคะอำเภอเฉลิมพระเกียรติแล้วก็บ้านท่าอ่างค่ะแถวบริเวณยโสธรนะคะในอำเภอศิลาลาดบ้านหัวดงบ้านธาตุนะคะอำเภอบึงบูรนะคะอำเภอราศีสไลในจังหวัดศรีสะเกษนะคะอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณค่ะบ้านบอนนะคะ อำเภอศรีขอรภูมิบ้านอาวุธบ้านห้วยทับทันนะคะบ้านกระสังปางกู่อำเภอสังขละบ้านขนุนนะคะอำเภอกาบเชิงด้วยค่ะในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็จะมีอยู่เล็กน้อยเพียงแค่จุดนี้นะคะและจะเคลื่อนตัวนะคะปริมาณของฝนนั้นจะมีการเคลื่อนตัวนะคะไปทางตะวันออกเฉียงเหนือค่ะคุณผู้ชมพื้นที่ต่อไปนะจ๊ะที่แอดมินได้เอ่ยไปค่ะในพื้นที่นครสวรรค์อุทัยธานีอย่างนี้นะคะปริมาณของฝนก็จะเคลื่อนตัวนะคะทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือเล็กน้อยค่ะเลื่อนมาดูในส่วนของภาคตะวันออกเล็กน้อยนะคะแถวบริเวณจังหวัดนครนายกปริมาณของฝนก็เกิดขึ้นเล็กน้อยแถวบริเวณบ้านนานะคะอำเภอเมืองนครนายกและในพื้นที่ของสระแก้วอีกเล็กน้อยนะคะแถวบริเวณบ้านทรัพย์สมบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วค่ะบ้านท่าวังช้างนะคะอำเภอพนมสารคามอำเภอบางคล้าค่ะ และนี่ก็เป็นปริมาณของฝนนะคะที่เกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้ค่ะ ปริมาณของฝนนะคะที่เมื่อสักครู่แอดมินพาคุณผู้ชมไปตรวจเช็คกลุ่มฝนนะคะ ปริมาณของฝนจะตกต่อเนื่องได้นะคะ จนถึงช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันนี้นะคะ ปริมาณของฝนจะเริ่มเคลื่อนไปทางตะวันออก ปริมาณของฝนนะคะ เมื่อสักครู่จะไม่มีเกิดขึ้นแถวบริเวณอุบลราชธานีนะคะ แต่ในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาปริมาณของฝนจะเคลื่อนตัวมาทางด้านตะวันออกนะคะ ก็จะมาครอบคลุมในส่วนของอุบลราชธานีนะคะ บริเวณอำเภอศรีเมืองใหม่ค่ะ อำเภอพิบูลมังสาหารบ้านกุดกลอยนะคะ อำเภอเมืองอำนาจเจริญป่าติ้ว อำเภอเมืองยโสธร อำเภอคำเขื่อนแก้ว อำเภอทรายมูล อำเภอศิลาลาดนะคะอำเภอบึงบูร อำเภอยางชุมน้อยนะคะ อำเภอเมืองศรีสะเกษ อำเภอกันทรลม อำเภอสำโรง อำเภอเดชอุดม บ้านอีโมค่ะ อำเภอเบญจลักษ์ อำเภอกันทรลักษ์ อำเภอพยุหะ อำเภอไพรบึง อำเภอภูสิงห์ อำเภอสังขละ อำเภอปางกู่ อำเภอห้วยทับทันนะคะ อำเภอศรีขอรภูมิ อำเภอสนม อำเภอเมืองสุรินทร์ อำเภอสังขะค่ะ และอำเภอกระสัง ในจังหวัดบุรีรัมย์อีกเล็กน้อยค่ะปริมาณของฝนนะคะที่ตกอยู่ในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกานะคะ ก็จะครอบคลุมในส่วนของภาคกลางด้วยนะคะ ภาคเหนือตอนล่างกลางตอนบนค่ะ แถวบริเวณอำเภอเมืองพิจิตรนะคะ อำเภอเนินมะปราง บ้านลานตาบัวค่ะ อำเภอชนแดน อำเภอหนองไผ่ อำเภอหนองบัว อำเภอวิเชียรบุรี อำเภอไผ่สาลี อำเภอบางมูลนาค อำเภอชุมแสง อำเภอเนินมะขาม บ้านเนินมะขามค่ะ บ้านลำนารายนะคะ บ้านตะเคาะ อำเภอฉวาง อำเภอลานสัก อำเภอเมืองอุทัยธานี อำเภอเมืองชัยนาท อำเภอหันคาอำเภอด่านช้าง อำเภออินบุรี อำเภอโคกสำโรง วงเวียนสระแก้ว อำเภอท่าช้างนะคะ อำเภอเมืองอ่างทองค่ะ อำเภอวังม่วง อำเภอเมืองสระบุรีแล้วนะคะ อำเภอมวกเหล็ก อำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยา อำเภอเมืองนครนายกค่ะ อำเภออู่ทองนะคะ อำเภอห้วยกระเจา อำเภอสองพี่น้อง กำแพงแสน บางเลน กาญจนบุรีค่ะหลังจากนั้นปริมาณของฝนจะลดลงนะคะ ในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาปริมาณของฝนนะคะ จะเหลือตกได้ในจุดเดิมแต่เพียงแค่เล็กน้อยลงนะคะ คุณผู้ชมลองเลื่อนไปดูในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาปริมาณของฝนลดลงค่ะ เหลือไว้นะคะ เพียงแค่แถวบริเวณจังหวัดพิจิตรนะคะ อำเภอเมืองพิจิตร เนินมะปราง ตะพานหิน บางมูลนาค ชุมแสง บึงนารางนะคะ ชนแดน หนองบัว หนองไผ่ เพชรบูรณ์ ท่าพล อีกเล็กน้อยค่ะนะคะ ลองมาเลื่อนดูในส่วนของเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาหรือว่า ห้าทุ่มนะคะ ปริมาณของฝนลดลงอย่างเห็นได้ชัดในช่วงกลางดึกค่ะคุณผู้ชม เหลือไว้นะคะ เพียงบริเวณภาคเหนือตอนบนนะคะ เป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยเบาบางค่ะ แต่ตกต่อเนื่องได้ ดังนั้นนะคะ พื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะภาคเหนือตอนบน เฝ้าระวังในเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะ ทางด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเองนะคะ ก็ออกมาแจ้งเตือนพื้นที่นะคะ น้ำคาดว่าจะล้นตลิ่งในบริเวณจังหวัดน่านนะคะก็มีแจ้งเตือนใน สองสาม จังหวัดนะคะ ของภาคเหนือค่ะ ให้เฝ้าระวังส่วนของน้ำท่วมฉับพลันเนื่องจากดินอิ่มน้ำแล้วนะคะ คุณผู้ชม ค่ะลองมาเลื่อนดูนะคะในช่วงกลางดึกปริมาณของฝนก็จะลดลงนะคะมีเกิดขึ้นได้ค่ะเบาบางเล็กน้อยตลอดทั้งคืนอาจเป็นบางพื้นที่นะคะปริมาณของฝนจะกลับมาอีกครั้งนะคะในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ค่ะดังนั้นนะคะสภาพอากาศยังคงมีการเปลี่ยนแปลงได้สภาพอากาศในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้อัปเดตกันอีกครั้งนะคะกับแอดมินสำหรับคลิปนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนกราบขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะและขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนั้นมีแต่ความสุขความเจริญทุกท่านค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ